ฮะก็กราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม อยู่กับรายการ Korrakrit F.Y. แม่ ห่างหายกันไป 3-4 วันเลยเดียว ไม่ว่าจริงๆนะครับผมมา วันนี้เราจะมาติอุ้ยลิชมาเหรอ เดี๋ยวกันนะ แต่อะไรอ่ะดาวสตอมเอ้ย ดาวสตรีม เอาไหม เอาไหมไม่วันนี้ไม่ว่างยาว <laughs> วันนี้เราจะเล่น Daily Challenge กันนะครับผม มาดูกันว่าเอ้ย ไหนๆก็ไหนละ เล่น2อันเลยเนาะ มันมีอันนี้ของอีเวนต์นะครับผม ด่าน55ด้วยเงิน 2,500 หอ rune speed ลดลง โมแอปไม่มีอยู่แล้วเอ้ยมีนี่หว่ามี1ตัว เลือดโมแอป ทุกอย่าง tier 0เลยเหรอ ใช้อะไรก็คือแบบ เอาละตอนเนี้ย speed มันจะน้อยมาก ที่ผมคิดนะนี่ก่อนเลย หรือเราจะลองหน้าด้าน <laughs> Super Monkey ตัวเดียว เนี่ย ไม่น่าไหวว่ะ หรือเปล่า ไม่ไหวดูดิ เยอะเกิน เอาใหม่ อันเนี้ยนี่ก่อนเลย <coughs> เราต้องการ damage splash เยอะๆ ที่ผมคิดนะตอนนี้จะมี Alchemist กับ Mortar เอสไหมลองเอสไหม เนี่ย Figure 8หรือว่าเป็น Figure Infinite ดีแล้วก็ Alchemist แบบโปะยาแบบโดนพิษเยอะๆอะไรดีตรง นี้แล้วกัน เราจะเริ่มตอนที่ S มันถึงตรงทางแล้วมันจะแบบปล่อย ลูกศรไปได้ ตอนนี้เยี่ยม <coughs> ฮึบฮึบเดี๋ยวนะ ฮึบ ขึ้นมาขึ้นมาเออคลิก เออคนนี้ เออ เอ้ยวืด เออ เออ นะ อู้ ยากจังวะสตรองมาเลยเนี่ย ฮึบ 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 ฮึบไม่หรอกมืด ไม่น่าไหวอยู่แล้วขนาดนี้ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตคิดหนักนิดนึงบอมอ่ะ บอมสตรองอ่ะ ตีแล้วนะอัลชิมิสอันเนี้ยโอเคอัลชิมิสโอเคคิดว่านะ พกยาเน้นๆเงี้ยมอต้าก็แบบ นิดนึงนิดนึง แล้วต่อดี นี่ แท็กไหม ตรงนี้ตรงนี้แล้วกัน นี่ กับเนี่ย โอเค ชึบ ปุ๊บ ไม่เข้าละนู่นต่อ ชึบ ปึ๊บ โป้งตรงนี้ ปุ๊บ ปุ๊บนู่น โป้ง โป้งไม่หมดโป้งนี่ต่อ โป้ง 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 นี่ ปุ๊บไม่โดน ปุ๊บ ทีนึง โอ้นี่ ปึ๊บไปวืด ยังไงกันเดี๋ยววืดยังไงวะ เออ เดี๋ยวก่อนเอ้ยไม่ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ไม่ มอตาโซโซ่ ให้โดนหน่อยให้โดนหน่อย โดนไม่ ไม่สีเขียวตายตาย มันแอบยากนะแอบยากมาก อีกทีได้ไหมไม่ได้ได้ลองมาแล้ว สตรองสตรอง ปึ๊บ4.5อะไรดี NG 400แล้วไปเลย โป้ง โป้งใช้มาโครเอสเหมือนเดิม ได้ ชึบชึบทุกนัด อืม อ่า นะ มันยากจังเลย เฟิร์สดิ เฟิร์สดิ อาย อืม ลองแบบไม่คิดอะไรไหมเอาชมิสแม่งสัก3-4ตัว ถ้าเอาเกรดได้จะไม่ว่าเลย เอาไม่ได้ประเด็น อืม อืม เอ้ยวางหมด ให้หมดอ่ะให้หมดอ่ะเอาเดี๋ยวเอาเลย ให้หมดอ่ะเอาให้หมด ชนะให้หมดอ่ะ เฮ้ย มันได้นะ มันได้นะ สักตัวเป็นสตรองนะ เฮ้ยมันจะได้ นี่ก่อน ถ้าลองเปลี่ยนตำแหน่ง ไว้หน้าสักตัวหนึ่ง ตรองบ่อสตองสตอง อ่ะเฟิร์สตัวเนี่ย แท็กไม่ค่อยเท่าไหร่เว้ย ถ้าเราไว้หลังอะได้ไหม เอามาตรงนี้ได้ไหม ถ้าตัวหนึ่งสตองเนี่ย ไปดูที่เหลือก็ฝากแท็ก ฝากดาร์ดีกว่า ดาร์ตรงไหนดี เออไป ไปไปไปลองดู ชอบที่ว่ายาแม่งใหญ่ดิ ต้องปาแบบโคตรสะใจ โดนมันสเปรย์เยอะไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ได้นะ ได้อยู่ หรือเปล่า หรือเปล่า มันใกล้เคียง ใกล้คีอือตาย เฮ้ยมันได้นะ อีกทีดิ มันต้องมีบางอย่างผิดพลาด อันเนี้ย first ไปเลย ทั้งคู่เลย ดาร์ทโอเคแล้ว มาช่วยเจาะถ้ามันเหลือแค่ลูกโป่งแดงให้ดาร์ทได้อะโอเคเว้ย วิ่งเอาให้ติด อันเนี้ยสตรองอยู่แล้วเผื่อให้แบบตัวข้างหลังเก็บได้ โก ปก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 ปึ่งไม่ใช่ ชึบชึบชึบ เฮ้ยเนี่ยเอ้ยได้เว้ยปรับ first สองตัวแล้วได้เว้ย first สองตัวได้เลย เฮ้ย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 เหมือนจะได้ เอาชมิสมันเก่งขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย แทบไม่ต้องถึงมือดาร์ทโอ้โห โอเค เปิดไปเลย ฟึบ002ซุปเปอร์มังกี้003ดาร์ลิ่งโอเค ได้อยู่ โอเควันนี้เอาแค่นี้ก่อนดีไหม หรือว่าเราจะทำนี่เป็นคลิปแยกเลย อันนี้ทำเป็นคลิปแยกแล้วกัน ไอ้พรุ่งนี้แล้วกันนะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สำหรับ Advanced Challenge ที่เล่นแบบงงๆนะครับผม ตอนแรกก็บอกว่าจะเล่นอันนี้อะไรนะ Daily Challenge ไปๆมาๆ Advanced เฉยเลยโอเคครับผม ยังไงก็ไว้เจอกันเนาะถ้าว่างจริงๆนะผมจะเล่นบอสให้ดูจริงๆเลยถ้าว่างจริงๆนะครับผม ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ